ปลูกทุเรียนครับไม่มีวันจนครับผม วันจะจนสำหรับวันแรกที่เราจะลงทุนซื้อต้นพันธุ์แล้วก็ซื้อระบบน้ำนะครับหลังจากนั้นมาปั๊บนะครับเราได้กลับได้ครับทำทุเรียน
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหนองคายนะคะสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3นะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรับรองแหล่งผลิต GAP พืชในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬนะคะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะคะ รุ่งโรจน์นะคะ อยู่ตำบลท่าดอกคำนะคะอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ สวนนี้เป็นสวนทุเรียนแรกๆนะคะ ที่ได้รับการรับรองแหล่งผลิต GAP พืชในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนข้างในกันเลยนะคะ พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหนองคาย จะพาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะคะ ที่ได้รับการรับรองแหล่งผลิต GAP พืชนะคะ วันนี้เราก็จะพบกับพ่อวิรัตนะคะ ที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ
ครับผม
ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬที่ได้รับการรับรองแหล่งผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้อยากจะถามคุณพ่อว่ามีแนวความคิดยังไงคะที่จะสร้างสวนทุเรียนในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ
อ๋อคือจุดเริ่มแรกที่อยากจะทำตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็ไปรับจ้างที่เขานะครับรับจ้างที่จังหวัดจันทบุรีมั่งปากใต้มั่งนะครับแล้วทีนี้เราก็มองเห็นว่าเอ๊ะภาคอีสานบ้านเราก็สมควรน่าจะทำได้ผมคิดอย่างนั้นครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะปลูกลองดูนะครับเอามาลองดูก่อนสักครับ พอมาลองแล้วปั๊บมันได้ผลจริงนะครับได้ผลจริงซึ่งผมเอามาปลูกตรงนี้ก็รู้สึกจะเป็นแปลงแรกของจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็รู้สึกปลูกตั้งแต่ปี49นะครับ49 49 50นี่ครับ ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับก็หลังจากปลูกทุเรียนไปเสร็จปั๊บเนี่ยเขาอยู่ที่3 ปีครึ่งครับทุเรียนก็เป็นลูกนะครับ ก็ได้ขายตั้งแต่บัดนั้นมานะครับจนถึงวันนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็มีการจัดการสวนยังไงคะคุณพ่อในการปลูกอย่างเงี้ยที่เราพบปกติเนี่ยค่ะสวนไม้ผลที่เอามาปลูกเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะมียืนต้นตายเรามีการจัดการยังไงคะในการทำทุเรียนต้นเล็กให้มันโตได้ขนาดนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ง่ายครับเพราะว่าผมเองมีพื้นฐานจากจันทบุรีมานะครับตั้งแต่เล็กๆก็ทำที่จันทบุรีแล้วต่อมาก็ไปทำที่ปากใต้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ50 กว่าปีแล้วก็พอมาทำของบ้านเราเนี่ย ก็นำจากวิชาความรู้มาจากตรงนู้นครับมาทำตรงนี้ง่ายครับไม่มีปัญหาครับการดูแลจัดการเนี่ยหนึ่ง คือเราต้องพึ่งนะครับเราต้องพึ่งธรรมชาติเช่นว่า หญ้าเนี่ยเราต้องตัดนะครับเราอย่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าอันดับแรกนะครับอันดับที่2ก็คือว่าพวก พวกมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์เราต้องพึ่งพาเขานะครับจะใช้มูลสัตว์เป็นหลักนะครับทำให้ทุเรียนเติบโตเร็วนะครับ
ที่สวนทุเรียนของเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณ28ไร่ครับผม
ครับ
ก็จำนวนต้นอยู่ที่ประมาณ558ต้น โดยรวมนะครับ
แล้วมีปัญหาประสบปัญหาเรื่องโรคไหมคะโรคที่เกิดกับทุเรียนนะคะของเราที่เราจัดการเนี่ยค่ะถ้ามีปัญหาเนี่ยเราจัดการยังไงคะ
อ๋อโรคทุเรียนเนี่ยเราจะมีทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจะแนะนำไตรโคเดอร์มานะครับ
ค่ะ
ซึ่งไตรโคเดอร์มาจะใช้ได้ดีมากนะครับแต่เฉพาะหน้าฝนนะครับหน้าฝนเราต้องใช้ไตรโคเดอร์มาได้ดีมากนะครับตรงนี้จะทำงานได้ประสิทธิภาพดีมาก ซึ่งเขาจะกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่านะครับพวกเชื้อราทั้งหลายแหล่นะครับ ไฟทอปเทอร่าตัวนี้น่ะถ้าไปโดนกับ ไตรโคเดอร์มาปั๊บนะครับเขาจะสนิทไปนะครับแต่ว่าไตรโคเดอร์มาจะใช้ตอนหน้าแล้งปั๊บก็คือเราต้องอาศัยว่ารดน้ำให้ชื้นนะครับ
ค่ะ
แต่หน้าฝนเราไม่ต้องรดน้ำให้ชื้นครับตรงนี้เขาจะใช้ได้ดีมากครับผม
ค่ะ แล้วในการขอการรับรองแหล่งผลิตพืชเนี่ยค่ะคุณพ่อรู้เรื่องมายังไงคะว่าจะต้องไปขอการรับรองยังไงที่ไหน
อ๋อตอนแรกผมไม่รู้ครับตอนแรกไม่รู้แต่ทีนี้พอดีมีเกษตร ตำบลท่าดอกคำนะครับซึ่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมาแนะนำผมนะครับมาแนะนำให้ความรู้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับไอ้เรื่อง เราจะไปขออะไรแบบไหนกับใครยังไงนะครับแล้วเราจะเดินเกมยังไงเนี่ยซึ่งท่านจะเป็นคนแนะนำนะครับผมก็เลย ฝากบอกว่าผมไม่เป็นอะไรนะผมก็ไม่มีความรู้ผมก็เลยฝากให้ท่านติดต่อให้ด้วยว่าจะทำยังไงนะครับผมก็ทำตามขั้นตอนนั้นครับผม
ค่ะ แล้วติดต่อไปนานไหมคะกว่าจะทางกรมวิชาการเกษตรถึงจะออกมาตรวจการให้การรับรองเนี่ยค่ะ
โอ้ไม่นานครับเพราะว่า พอติดต่อไปปั๊บ ก็พืชของเราทุเรียนมันเป็น ใหม่ๆสำหรับบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอติดต่อไปปั๊บเนี่ยคือทางกรมวิชาการเกษตรเขาก็จะออกมาดูเลยครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่อยู่แล้วซึ่งเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีครับเร็วมากครับผม
อ๋อค่ะ แล้วในการ คุณภาพของทุเรียนของเราเนี่ยค่ะ จะทำเป็นยังไงคะในการจัดการคุณภาพให้มันได้คุณภาพอะค่ะเรานับตั้งแต่เริ่มตัดดอกหรือออกดอกมายังไงค่ะจะนับ อายุพืชยังไงคะในให้ทุเรียนเรามีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด
ครับไอ้เรื่องเราจะทำคุณภาพให้คนเขาติดใจนะครับให้คนเขาติดใจให้คนเขาคิดถึงเราตลอดเวลาเนี่ยก็หนึ่งดอกบานวันที่เท่าไหร่นะครับดอกบานวันที่เท่าไหร่เราก็นับมานะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยครับเขาจะ120วันนะครับ120วันคือครบอายุของเขาแล้วเวลามีแขกหรือว่ามีผู้ ลูกค้ามาชิมนะครับเขาจะติดใจได้เลยเพราะว่ารสชาติจะออกนะครับหวานหวานจริงมันจริงนะครับแล้วก็ ประเภท กลิ่นของเราเนี่ยก็จะนุ่มนวลพอดีนะครับกลิ่นพอดีนะครับที่บ้านเราเนี่ย
แล้วการตลาดของทุเรียนของทางจังหวัดบึงกาฬนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ทางผมนะ ส่วนความคิดของผมว่า1ทุเรียนบึงกาฬ เราเพิ่งจะมีไม่กี่สวน
ค่ะ
2ส่วนมากเรานำมาจาก ใต้แล้วก็ทางจันทร์
ค่ะ
เพื่อส่งมาบริโภคทางนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
และทีนี้ ทางผมมีแนวคิดว่า ของเราอ่ะ มันเป็นสวนที่อยู่บึงกาฬอยู่แล้ว เราต้องให้คนบึงกาฬได้ชิมก่อน
ค่ะ
อันดับแรกผมจะขายทางออนไลน์
อ๋อ
ครับ แล้วก็เราจะมีการสั่งจอง
ค่ะ
เช่นทางเฟซทางไลน์ครับ
ครับผม
สั่งจองมาทีนี้ทางเราก็จะมีบริการจัดส่ง รับเคลมให้ลูกค้าครับผม
ค่ะ อ๋อ สนใจนะคะก็สามารถติดต่อผ่านทางเฟซผ่านทางไลน์ได้นะคะบอกเบอร์โทรศัพท์คนที่สนใจหน่อยได้ไหมคะ
เอาละครับ 0981147296 ครับ
แล้วเฟซบุ๊กของเราล่ะคะที่เราจะให้เขาไปติดต่อสั่งจองได้อะค่ะ
ครับผมส่วน Facebook นะครับ นิธิพงศ์สาลีลำครับผมจะมีเฟซเดียว
ค่ะทีนี้ก่อนจะจบคลิปนะคะก็อยากให้คุณพ่อนะคะ แนะนำผู้ที่จะสนใจปลูกทุเรียนแล้วก็มีทัศนคติในการทำทุเรียนนะคะ
พี่น้องครับ ท่านใดที่ว่าคิดว่าจะปลูกทุเรียนนะครับหรือว่ากำลังชมคลิปอยู่นี่ก็ว่า จะสนใจไม่สนใจก็ฟังไว้นิดนึงนะครับตรงที่ว่าปลูกทุเรียนนะครับไม่มีวันจนครับผม วันจะจนสำหรับวันแรกที่เราจะลงทุนซื้อต้นพันธุ์แล้วก็ซื้อระบบน้ำนะครับหลังจากนั้นมาปั๊บนะครับเราได้กับได้ครับทำทุเรียนเพราะว่าที่ผมทำอยู่ที่บึงกาฬตรงนี้นะผมต้องการให้เป็นบึงกาฬนะครับเป็นเมืองส่งออก แห่งสุดท้ายของประเทศไทยก็ได้นะครับเพราะว่าจันทบุรีเขาก็มีแล้วนะครับใต้เขาก็มีแล้วแต่อีสานบ้านเรานะครับ คือผมต้องการให้เมืองบึงกาฬนะครับ เป็นเมืองทุเรียนแห่งใหม่เมืองผลไม้แห่งใหม่แล้วก็ส่งออกก็ใกล้ครับเพราะว่าสะพานกำลังเข้ามาตัวนี้ก็ 3-4 จุดแล้วครับจะเป็นนครพนมมุกดาหารหรือว่า บึงกาฬนะครับหรือหนองคายนะครับตรงนี้เป็นการส่งออกได้ง่ายเดียวนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องไปลงทุนมากนะครับ
ก็ถ้า วันนี้นะคะก็คือถ้าใครสนใจเนาะในการทำผลิตทุเรียนของจังหวัดบึงกาฬนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสวนได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อช่วงนี้ก็คือทุเรียนรุ่น2กำลังจะออกใช่ไหมคะ
ครับพี่
แต่ว่าเสียใจด้วยนะคะ รุ่นแรกหมดไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่พาเยี่ยมชมสวนนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ